จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะครูเดือนค่ะ
จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะครูออยค่ะ วันนี้ครูออยและ
ครูเดือน
จะพาเด็กทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ว่าแต่เอ๊ะเราจะทำอะไรกันดีคะครูเดือน
ครูเดือนคิดว่าวันนี้ครูเดือนจะทำกิจกรรมฉีกกระดาษวาดต่อเติมค่ะ
อุ้ยน่าสนุกมากเลย เด็กพร้อมแล้ว
ไปชมกันเลย
อุปกรณ์ในวันนี้ ระบายสีตามเส้นให้สวยงาม ฉีกกระดาษออกเป็นเส้นๆ ตามรอยเลยนะคะ เอ๊ะ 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 ขั้นตอนนี้เด็กๆต้องลงมือฉีกด้วยตัวเองเลยนะคะ และนี่กระดาษของคุณครูค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายใช้กาวติดกระดาษที่ฉีกออกมาเป็นเส้นๆ ให้เป็นรูปตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ นี่คือบ้านของคุณครูค่ะ ส่วนนี่หมึกหนวดยาว
กิจกรรมนี้ช่วยพัฒนากล้ามเนื้อมือมัดเล็กและกล้ามเนื้อมือมัดใหญ่และยังช่วยให้เด็กมีสมาธิในการทำงานด้วยนะคะ
คุณครูหวังว่าเด็กๆจะชอบกิจกรรมในวันนี้นะคะ และพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ